ทวิน เฟลมเดินหน้าเต็มสูบเปิดตัวละครน้ำดีสี่เรื่องสี่รสเตรียมออกอากาศทางไทยรัฐทีวี แถลงข่าวพร้อมเดินหน้าลุยธุรกิจบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบเต็มสูบค่ะสำหรับบริษัททวิน เฟลมจำกัดค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ทวิน เฟลม Make It Better ค่ะนำโดยผู้บริหารคนเก่งค่ะ คุณยุ้ยยิ่งลักษณ์วัชรพล เปิดตัวละครสี่เรื่องสี่รสชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาค่ะ เปิดสการ์ดบ้านทุ่ง ผีกะ และไอ้ข้าวแกงค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังยกทัพเหล่านักแสดงและทีมผู้กำกับมือฉมังค่ะร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ โดยคุณยุ้ยค่ะยังคงมุ่งมั่นยกระดับละครซีรีส์ไทยค่ะ ให้มีมาตรฐานค่ะ พร้อมเปิดโอกาสให้นักแสดงหน้าใหม่ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงอีกด้วย โดยที่ผ่านมาค่ะมีผลงานที่สร้างชื่อค่ะ เรื่องไผ่แดงออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกของทวิน เฟลมค่ะ และในปีนี้ค่ะยังคงนำเสนอสิ่งดีๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ต้องไม่พลาดค่ะกับละครน้ำดีสี่เรื่องทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ
นี่เป็นงานแถลงข่าวนะครับ เปิดตัวบริษัท ทวิน เฟลม บริษัทที่จะผลิตละคร และอนาคตก็จะทำรายการแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ เป็นน้องใหม่ของในวงการบันเทิงของบ้านเรานะฮะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวละครที่จะ on air ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะครับ ทั้งหมด สี่ เรื่องหลังจากที่เราเคย on air ไผ่แดงมาแล้วนะฮะ เมื่อปี หกสอง ครับ ตอนนี้ก็เป็น line up ที่เราวางไว้เพื่อจะ on air ต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างที่ได้รับชมกันไปแล้วใน Presentation แล้วก็บนเวทีนะฮะ
รับรองว่าสนุกแน่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จะสอนชีวิตระหว่างที่เอ่อครอบครัวพ่อกับลูกลูกสาวมีปัญหาค่ะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเอ่อเด็กผู้หญิงที่คุณพ่อให้มรดกมา แล้วก็ไปเป็นเด็กที่ไปเรียนเมืองนอกต่างประเทศมา แต่จะต้องกลับมารับมรดกโดยการที่มาทำงานเป็นชาวนาแบบโดยแบบดั้งเดิมค่ะ ก็เป็นเรื่องผีของทางเหนือที่เป็นเอ่อเหมือนคล้ายๆผีปอบแต่ว่าเขาเป็นเขาเรียกผีกะค่ะ
เด็ก
อยากมีอ่ะอ่ะพี่ลมบอกก็ได้ค่ะ
เด็กตามภาษาความฝันของเด็กวัยรุ่นนะนะฮะ ที่มีแนวทางของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นเจออุปสรรค ความแตกต่างนะฮะ ความแตกต่างของสถานะนะครับ ในเรื่องไอ้ข้าวแกงเนี่ย มันเป็นความแตกต่างทางสถานะทางสังคมแล้วก็ความเป็นอยู่ แต่ว่าทั้งสองสถานะเนี่ยมีจุดหมายเดียวกัน ก็คืออยากจะทำงานดนตรีในแบบที่ตัวเองรักระหว่างดนตรีร็อกกับดนตรีฮิปฮอปหรือแรปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ทั้งสองสองฝั่งเนี่ยเกิดมันมีผู้หญิงที่ชอบคนเดียวกัน แล้วเรื่องราวเนี่ยมันมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพื่อเราจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยอย่าไปเดินทางผิดถึงแม้จะมี เงินมีทองแค่ไหน มันก็ไม่เหลืออะไรให้เราเลยถ้าเราไปหลงกับยาเสพติดนะฮะความฝันก็สลายส่วนคนที่ไม่มีสถานะการเงินที่ไม่ดีแต่มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทเขาก็จะประสบความสำเร็จได้ จะสังเกตว่าละครของบริษัทเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเน้นให้สนใจเนื้อหาสาระ แต่เราแฝงไว้แฝงไว้ในความสนุกในความน่าติดตาม โดยที่ อยากจะให้ละครเนี่ยเพราะเราเห็นความสำคัญของละครนะฮะ ละครหรือหนังเนี่ยมันสามารถชี้นำสังคมได้ เพราะมันเป็นไอดอลได้นะฮะนักแสดงดีเรื่องราวดีคนก็จะเอาไป เลียนแบบนะฮะเราก็นำเสนอในแง่มุมว่า ให้ได้คิดให้ได้เห็นในเรื่องเลยว่า อะไร ผิดชอบชั่วดีแยกแยะได้ชัดเจนไม่ ไม่มีการซับซ้อนนะครับง่ายและสนุกและได้ ข้อคิดที่ดีอันนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะ คงคอนเซ็ปต์ ในการนำเสนอละครของเรานะฮะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เลย อันนี้ขอย้อนนิดนึงนะในวิธีการทำงานของผมเนี่ยเหมือนอย่างผมทำดนตรีเนี่ยนะฮะทำหินเหล็กไฟเนี่ย เราทำด้วยความรักความชอบผมทำแล้วผมฟังผมชอบก่อนอันดับแรกส่วนความสำเร็จจะตามมายังไงอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องไปพิสูจน์กันต่อหน้ากับสำหรับผู้ผู้บริโภคหรือผู้รับชมผู้ติดตาม สไตล์การทำงานของผมจะเป็นแบบนี้คือผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถควบคุมได้นะฮะทำให้ดีที่สุดจริงๆส่วนคาดหวังว่า ออกไปแล้วจะได้รับความนิยมไหมอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชมจริงๆและ ที่สำคัญคือสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับผมฝากความหวังหวังไว้ตรงนี้จริงๆเพราะสื่อคำว่าสื่อนี่ก็รู้อยู่แล้วว่า มันเป็นตัวเชื่อมนะฮะเป็นตัวเชื่อมให้สังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูฝากสื่อไปกระจายข่าวแล้วก็ติชมเรามาเราก็จะเอาตรงนี้เอากลับมาพิจารณาในการทำงานต่อไป นะครับ